สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบบอยนะครับจากช่องตระกูลแมงฟิล์มนะครับ เอาละครับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงเพจนะครับศรรักเพชรวิเชียรนะครับ ซึ่งเป็นเพจของคุณพ่อน้องนุ่นนะครับ ศรรักเพชรวิเชียรนะครับลิเกนะครับ <coughs> ซึ่งตอนนี้ ทางเพจเขาบอกมาว่ามีเพจปลอมนะครับทำเพจปลอมขึ้นมา แล้วก็ให้ FC คนที่ไม่รู้ภาษาเนี่ยคิดว่าเป็นเพจจริง โอนเงินไปซื้อตั๋วออนไลน์นะครับ ที่จะไปชม ในในโรงละครนะนะลิเกนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราก็มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ พูดถึงเรื่องเพจปลอมนะครับ เนี่ยครับตอนนี้ทาง เพจศรรักเพชรวิเชียรเขาก็ได้โพสต์ให้ FC ได้รับทราบกันแล้วนะครับ อืม ไม่น่าเชื่อนะครับ จะมี <laughs> จะมีเพจปลอมด้วยนะครับ เพจศรรักเพชรวิเชียรเพิ่งสร้างมาไม่นานนะครับ ขนาดนี้ขนาดเพิ่งสร้างนะครับ ไม่ได้แบบสร้างมาต้องนานแล้วนะ เดี๋ยวนี้คนเห็นแบบว่า กระแสไหนดังเนี่ยเหมือนจะหาช่องทาง คือเป็นการกระทำที่ไม่ค่อยเหมาะสมนะครับ ไปหลอกคนที่ไม่รู้เนี่ยให้โอนเงินไปบัญชี ของมิจฉาชีพ นะครับ แล้วก็เอาเงินไปใช้ฟรีๆ โดยที่ FC คนที่โอนเงินไปเนี่ยคิดว่าจะได้ไปดูแต่โดนหลอก เตือนภัยนะครับ FC นะครับมา เดี๋ยวเรามาอ่านรายละเอียดกันนะครับ FC นะ นะครับ นี่ครับ เขาได้ประกาศเมื่อสามชั่วโมงนะ ประกาศตอนนี้มีเพจปลอมนะครับ สร้างขึ้นมาโดยใช้ชื่อรูปโปรไฟล์ รูปหน้าปกเหมือนเพจนี้ก็คือทั้งโปรไฟล์ก็ก๊อป หน้าปกเพจก็ก๊อปเหมือนกันเป๊ะ โอ้โห ใครเนาะเป็นคนช่างทำนะฮะ รบกวนนะครับ ทุกคนที่ชำระค่าบัตร ให้ชำระผ่านเพจนี้อย่างเดียวเท่านั้นนะครับ กลุ่มปิด เก้าสิบเก้า บาทราคาเดียว ชื่อบัญชีอรพินวัฒนมงคลชื่อเดียวเด้อ นี่นะครับ ชื่อเดียวนะ นะครับ ทุกคน ก็นะครับ ติดต่อซื้อบัตรออนไลน์กลุ่มปิดนะครับ อี พี หนึ่ง สู่อ้อมกอดนะครับ แล้วทางเพจก็จะบอกมาว่าไม่มีการซื้อผ่านออนไลน์นะครับ คือไม่มีช่องทางอื่นนะ ช่องทางอื่นไม่มีนะครับ นอกจากทักเข้ามาในเพจจริงเท่านั้นนะครับ สงสัย เอ๊ะ ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อเนี่ย แล้วช่องช่องปลอมมันจะเปลี่ยนตามไหม ถ้าบอกว่าศรรักเพชรวิเชียรวงเล็บช่องจริงเนี่ย แล้วเพจปลอมก็ไปเปลี่ยนมาเป็นช่องจริงอีกปวดหัวนะ นะครับ ปวดหัวเลยถ้าอย่างนั้นอ่ะ <laughs> เอา นะครับ ไม่รู้ยังไงกับพวกเพจปลอมเนี่ยนะครับ สร้างขึ้นมาเพื่อต้องการเอ่อเอาเงินใช่ไหมจากคนที่ไม่รู้เพราะว่าฐาน คนที่ดูลิเกเนี่ยคนที่สูงสูงอายุเนี่ยเยอะเขาไม่รู้หรอกว่าเพจจริงเพจปลอมเขาเห็น รูปโปรไฟล์เป็นศรรักเพชรวิเชียรเขาก็กดเข้าไปแล้วก็ทักไปซื้อแล้วใช่ไหม เหมือนเราเหมือนกันตอนแรกเราก็ไม่รู้เพราะจริงๆมันก็ไม่น่าจะมีปลอมใช่ไหมแต่พอเวลาที่ มีชื่อเสียงขึ้นมาเนี่ยเอ้าปลอมเฉย นะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะดูนะครับเขาเขาให้ดูนะว่าเพจเพจจริงเพจปลอมนะห่าง คือมันแตกต่างกันอย่างไรนะทุกคนนะ นะครับ เดี๋ยวผมจะดูก่อน อ๋อ โอเคครับ เพจปลอมเนี่ยมัน มันเป็นเหมือนไม่ไม่ใช่เพจ นะครับทุกคนนะ นะครับที่เขาแจ้งขึ้นมานะ นะครับ นี่นะทุกคน เพจปลอมเนี่ย มันเป็นลักษณะเหมือนเฟซมากกว่า ที่ คือ เอฟ ซี ต้องต้องแยกระหว่าง Facebook กับเพจนะฮะออกจากกันเพราะว่า เอ่อเพจเนี่ยมันเหมือนเป็นกลุ่มแต่ว่าเฟซเนี่ยมันเป็นเหมือนสร้างบัญชีส่วนตัว นะครับคือการสร้างบัญชีส่วนตัวนะครับเพจเพจปลอมเนี่ย นะครับ เพราะว่าถ้าถ้าเป็นเพจเลยอ่ะมันจะไม่มีคำว่าเพิ่มเพื่อนนะ จะไม่มีคำว่าแอดเพื่อนสังเกตง่ายๆ นะครับ อืม ผมว่าเพจนี้เพิ่งสร้างมาไม่นานนะครับ ไม่รู้ว่าใครเนี่ยเป็นคนสร้างนะครับ จะหากินแบบง่ายๆอย่างนี้ได้ยังไงนะครับทุกคน อ่ะ ก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือเพจจริงอ่ะให้ให้ดูผู้ติดตามนะ ให้สังเกตผู้ติดตาม ผู้ติดตามตอนนี้จะมี หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับนี่คือเพจจริงนะครับ เพจจริงต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ ถ้าเพจปลอม มีไม่ถึงหรือว่ามากกว่านี้ไม่ใช่ครับปลอมนะฮะ โอเคดูดูตั้งผู้ติดตามก่อนนะครับ ส่วนชื่อเนี่ย <laughs> เหมือนกันเปียบ นะฮะ โอ้หัวจะปวดนะครับชื่อเหมือนกันเปียบโปรไฟล์ก็เหมือนกันเปียบเลย นะครับแต่แตกต่างตรงตรงโปรไฟล์ไอ้ตรงที่มันเป็นเฟซส่วนตัวแล้วก็เป็นเพจคือมันต่างกันตรงนี้ ที่ที่ที่ผมมองนะทุกคนนะ นะครับที่ผมมองที่ดูจาก ทางเพจเขาเขาแคปรูปมาให้ดู นะครับลักษณะเป็นแบบนี้นะครับ ก็สังเกตให้ เอฟ ซี ดูผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ ถ้าเห็น เพจนี้มีผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นแปดพัน คน เอฟ ซี ทักเข้ามาได้เลย อันนี้เพจจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งก็คือบัญชีนะครับ เอฟ ซี บัญชีเนี่ย ชื่ออรพินวัฒนมงคลนะครับ ก็พี่สาวของน้องนุ่นนั่นแหละนะครับ ก็คืออันนี้นะครับ เอฟ ซี บัญชีเดียวนะครับ ถ้าบัญชีอื่นที่ไม่ใช่ชื่ออรพินเนี่ย ไม่ใช่นะครับ เป็นบัญชีมิจฉาชีพนะครับ อย่าหลงเชื่อ ไปโอนให้นะครับ เดี๋ยว เอฟ ซี จะได้ตั๋วทิปนะครับ จริง แต่ของแมงกะบี้เนี่ยซื้อ เอ่อโอนซื้อจากเพจจริงนะครับ ที่ผมซื้อตั๋วในโรงละครน่ะที่ได้ลำดับพันกว่าๆนะนะครับ ได้พันร้อยเนี่ยคือซื้อจากเพจจริง นะครับ คือ ผมมั่นใจว่าโอเค ผมก็ไม่โดนหลอกหรอกว่าอันนี้เป็นเพจจริง นะครับ แต่ว่าเพจปลอมนี่สินะฮะเพจปลอมนะฮะ เซ็งเลยเนาะ เอฟ ซี เนาะ ใครเนาะมาทำเพจปลอม ไม่น่าทำนะ ถ้าเกิดว่ายังสำนึกนะครับ ยังสำนึกว่าทำผิด ให้คุณน่ะ ลบไปเลยนะครับ ลบเฟซหรือเอาออกไปเลยเฟซเนี้ย นะครับ ถ้าถ้าคุณมีเจตนาที่ไม่ดีอ่ะ จริงๆมันมันก็ดำเนินคดีได้แหละนะครับ แต่คราวนี้ คนที่ทำอ่ะถ้าเกิดว่าสำนึกผิดแล้วก็ ลบออกไปซะแล้วอย่าไปหลอกใครนะครับ ถ้าหลอกก็คืนเงินเขาด้วยนะ ถ้าสมมุติว่ามันมีคนโอนเงินไปแล้วเนี่ย คุณเนี่ยต้องโอนเงินคืนนะไม่งั้นคุณก็มีความผิดนะครับ เอานะฮะ นะครับ อ๋อนี่ไง เอฟ ซี บอกว่าเพิ่งเจอเมื่อวาน ผมยังไม่เคยเจอเลยนะ นะครับ เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูใหม่ว่ามันมีจริงไหมถ้าเกิดมัน ถ้าเกิดว่ามันมีจริงมันยังอยู่ไหม ถ้ายังไม่อยู่ อ่าถ้าสมมติว่ายังอยู่เนี่ยมันยังไม่ลบแต่ถ้าเกิดว่าไม่มีแล้วแสดงว่ามันหายไปแล้วนะ นะครับ อืม อ่ะก็ดีนะครับก็ได้บอกชื่อบัญชีบอกเลขบัญชีให้ถูกต้องนะครับ มันจะเป็นโอกาสของพวกเนี้ย เยอะแยะครับทางโลกออนไลน์เนี่ย ถ้าถามว่าแมงกะบี้เคยโดนโดนหลอกโอนโอนเงินไหมเคย ทำไมจะไม่เคยครับขนาดคนซื้อขายอ่าของมือสองอะผมยังโดนเลยหลายพันนะฮะ โอ้โดนไปสามสี่พันนะผมจะพูดยังไงนะฮะ เอาผิดก็เอาผิด แทบจะไม่ได้เลยนะคือแบบ แจ้งไปก็เท่านั้นครับมันมันจับไม่ได้ เล็กๆน้อยๆนะครับ อืม นะ นะครับ นี่ครับ เอฟ ซี บอกว่ามิจฉาชีพเยอะนะฮะทุกคนต้องมีสติ มันทักมาให้แอดไลน์อย่าแอด นะครับ อืม โอ้ไม่ จะพูดยังไงกับพวกนี้นะ นะครับ เพราะฉะนั้น เอฟ ซี ให้ สังเกตที่ผู้ติดตาม หนึ่งหมื่นแปดพัน คนนะครับ อันนั้นคือเพจจริง เดี๋ยวผม ผมคิดว่าผมเข้าเข้าไปดูเลยดีกว่า ศรรักเพชรวิเชียรแฟนเพจใช่ไหม อืมเดี๋ยวผมจะลองพิสูจน์ว่า มันยังอยู่ไหม เพจปลอมยังอยู่ไหม เดี๋ยวผมขอเวลาพิมพ์ก่อนนะครับ เอฟ ซี อ่าศรรัก เว้นวรรค เพชรวิเชียร เว้นวรรคแฟนเพจ อันนี้เราเราจะพิสูจน์นะครับว่า มันมีเพจปลอมหลงเหลือไหม เดี๋ยวผมสำรวจก่อนนะครับ อืม อ่าอันนี้อันนี้อันนี้เพจเพจจริง อันนี้ น่าจะเป็นเพจของ เอฟ ซี นะครับเพจเพจ เอฟ ซี สร้างขึ้น อืม เพจ เอฟ ซี อันนี้ผมผมเช็คก่อนนะครับ อืม ไม่ใช่อันนี้อันนี้เพจจริงเขาเขาประกาศนะครับ อันนี้คือผมผมดูว่ามันมีเพจปลอมหลงเหลือไหมที่ใช้ชื่อเหมือนกันเปียบเนี่ย นะครับ อืม เอ๊ะลบไปแล้วมั้ง น่าน่าจะลบไปแล้ว เอฟ ซี ครับน่าจะลบไปแล้วนะ ผมผมเช็คให้เลยตอนนี้เนี่ย นะครับ แต่ว่าใช้ ใช้ชื่อเหมือนเหมือนกันด้วยอ่ะ นะครับใช้ชื่อเหมือนเหมือนกันด้วยนะมันก็เลยแยกกันไม่ออกนะฮะ อืม แล้วก็มีอีกอีกเพจหนึ่งนะครับชื่อว่า ลิเกศรรักเพชรวิเชียรแฟนเพจอันนี้เป็น เพจ เอฟ ซี หรือว่าเป็นเพจของ คณะลิเก อ่าศรรักเพชรวิเชียรครับ เอฟ ซี ทำไมชื่อมันเหมือนแค่เติมคำว่าลิเกข้างหน้า นะครับ อันนี้เป็นช่อง เอฟ ซี หรือว่าเป็นช่องของทางศรรักเพชรวิเชียรครับ อืม อันนี้ไม่ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือนเหมือนจะเป็นช่อง FC มั้ง แต่ว่าทำไมใช้ชื่อเหมือนเลยนะ นะครับ เนี่ยชื่อเหมือนกันเลยเนี่ย เพียงแค่เติมคำว่าลิเกข้างหน้ามาลิเกศรรักเพชรวิเชียรแฟนเพจ อันนี้มีผู้ติดตาม หกพันเจ็ดร้อยยี่สิบหก คนนะครับ อันนี้เป็นกลุ่มของ FC ใช่ไหมหรือว่าเป็นของ ทางคณะศรรักเพชรวิเชียรเลยอันนี้ผมก็ไม่รู้นะ นะครับ อ่ะก็ตามนี้ผมผมเช็คแล้วรู้สึกว่า ไม่มีแล้ว งั้นก็แสดงว่า เขา นะครับ เขาลบออกไปแล้ว นะครับ ก็ไม่แน่ละครับเดี๋ยวมันก็มาใหม่ใช่ไหม อ่ะยังไง FC ก็ เช็คดูดีๆ นะครับอย่าหลงเชื่อเพจปลอม อย่าหลงโอนเงินนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ